ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวของ Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า รถตู้ที่ขึ้น ชื่อเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือ และความคุ้มค่าการใช้งาน และในรุ่นล่าสุดนี้ Toyota ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติม ให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ผู้จัดการฝ่ายขนส่งหรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถตู้ที่ใช้งานได้จริงและไว้ใจได้ Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า ก็อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ มาเริ่มกันที่ภายนอกของตัวรถกันก่อน Toyota Hiace สองพันยี่สิบห้า ยังคงดีไซน์ ทรงกล่องที่เน้นการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในปีนี้ก็ได้มีการอัปเกรด ให้ทันสมัยขึ้นด้านหน้ามีการออกแบบใหม่ ให้ดูดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบบอเพรียวบาง และกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นบนท้องถนนล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ช่วยเพิ่มความสวยงามมอและยังเสริมความนุ่มนวลในการขับขี่เส้นสายของตัวรถดูเรียบง่าย แต่มีความลู่ลม ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศ และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันนอกจากนี้ยังมีประตูเลื่อนทั้งสองด้านทำให้สะดวกตัก ออกการขึ้นลงในพื้นที่แคบ ฟีเจอร์เล็กๆที่เพิ่มความสะดวกอย่างมากในการใช้งานจริง มาดูที่ขุมพลังใต้ฝากระโปรงกันบ้าง Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกขุมพลังให้เลือกหลายแบบขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ รุ่นยอดนิยมจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และเกียร์ธรรมดา หก สปีด ส่วนถ้าใครชอบเครื่องยนต์เบนซิน ก็มีตัวเลือกเครื่อง วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า ซึ่งให้การเร่งที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อบรรทุกของหนักหรือขับขึ้นเนินส่วนรุ่นดีเซล จะประหยัดน้ำมันมากกว่า โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุก และลักษณะการขับขี่ ระบบช่วงล่างด้านหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้สามารถซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น มอบความนุ่มนวลในการขับขี่ให้กับทั้งผู้โดยสารและสินค้าพวงมาลัยยังคงเบา และควบคุมง่ายทำให้ขับขี่คล่องตัวเกินคาดสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่แบบนี้ ก้าวเข้ามาด้านในแล้วคุณจะพบว่า Toyota Hiace รุ่นใหม่ ต้อนรับคุณด้วยห้องโดยสารที่ทันสมัย และใช้งานได้จริงมากกว่ารุ่นก่อนๆ แผงหน้าปัดถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่ายมุ่งเน้นที่ผู้ขับขี่ พร้อมอมวัสดุที่ทนทานเหมาะสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์ ในทุกๆวันเบาะคนขับสามารถปรับได้มากขึ้น พร้อมรองรับบริเวณหลังส่วนล่างได้ดีขึ้น ซึ่งสำคัญมากสำหรับการขับทางไกล ตรงกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นมาตรฐาน พร้อมทั้ง Bluetooth และพอร์ต ยู เอส บี ถึงแม้ จะไม่หรูหรานักแต่ใช้งานง่าย และตอบโจทย์ได้ครบ ในเรื่องของพื้นที่จัดเก็บโตโยต้าออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ในทุกตารางนิ้วมีที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของที่ประตูช่องเก็บของบนแผงหน้าปัดและช่องเก็บของเหนือศีรษะเพื่อช่วยจัดระเบียบอุปกรณ์เอกสารหรือของใช้ส่วนตัวขึ้นอยู่กับรุ่นคุณสามารถเลือกที่นั่งได้ตั้งแต่ สอง ถึง สิบเจ็ด ที่นั่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นบรรทุกสินค้ารถโดยสารหรือรุ่นหรูสำหรับรับส่งผู้บริหารความสบายของเบาะหลังได้รับการปรับปรุงเช่นกันด้วยเบาะที่นุ่มขึ้นและพื้นที่วางขาที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆช่องแอร์กระจายอยู่ทั่วห้องโดยสารเพื่อให้ทุกคนรู้สึกเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อนการเก็บเสียงก็ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขณะขับขี่บนทางหลวง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่ลดมาตรฐานให้ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมชุดความปลอดภัย Toyota Safety Sense เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลาย ๆ รุ่นประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและระบบช่วยอ่านป้ายจราจรพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพของรถซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้รถได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวในหลายภูมิภาค ในเรื่องของราคาขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อย Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นบรรทุกสินค้าและอาจสูงถึงกว่า สอง ล้านบาทสำหรับรุ่นโดยสารหรือรุ่นหรูแม้ราคาจะดูสูงแต่คุณจ่ายเพื่อความทนทานแบบฉบับโตโยต้ามูลค่าขายต่อที่ดีและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำอีกทั้งยังเป็นรถที่หลากหลายใช้งานได้คุ้มค่าเหมาะสำหรับธุรกิจหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว โตโยต้า ไฮเอซ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่มั่นคงในตลาดรถตู้ถึงแม้จะไม่หวือหวาแต่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งเทคโนโลยีใหม่ความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นและเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ไม่ว่าคุณจะใช้บรรทุกของหรือรับส่งผู้โดยสารรถคันนี้ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง